สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับวันนี้ก็พวกเรานะครับชาววิทยาลัยชุมชนน่านผมวชิระหวันทอกครับ
อาจารย์โชติกา ณ หนองคายค่ะ
เราสองคนเนี่ยนะครับมาทำเกี่ยวกับการส่งเสริมการสร้างนวัตกรรมการเลี้ยงผึ้งโพรงป่าใช่ไหมครับอาจารย์โชครับ
ให้กับพื้นที่ตำบลบัวใหญ่กับตำบลสันทะค่ะสองกลุ่มพื้นที่ค่ะ
ครับเริ่มแรกเดิมทีเนี่ยนะครับเรามาทำโครงการที่เนี่ยด้วยการนำหลักสูตรระยะสั้นใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ค่ะ
เป็นหลักสูตรระยะสั้นที่เราพัฒนาขึ้นชื่อว่าหลักสูตรอะไรนะครับ
หลักสูตรการเลี้ยงผึ้งโพรงป่าค่ะ เป็นหลักสูตรระยะสั้น 45 ชั่วโมงค่ะ
ครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอปี 2565 นี้นะครับเราก็มาต่อยอดจากหลักสูตรระยะสั้นนำมาสู่การ ฝึกอบรมนะครับใช้ชื่อว่า โครงการการสร้างนวัตกรรมการส่งเสริมการเลี้ยงผึ้งโพรงป่าใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ค่ะ
ในพื้นที่ตำบล บัวใหญ่นะครับแล้วก็ในพื้นที่ตำบลสันทะอำเภอนาน้อยเนี่ยนะครับเราได้เชิญวิทยากรที่ ต้องบอกว่าอาจารย์โชติกาเนี่ยท่านเป็นคนที่ช่างแสวงหานะครับวิทยากรที่
ที่มีชื่อเสียง
ใช่ระดับประเทศเลยเนาะนะครับแล้ว
แล้วมีฝีมือต้องบอกว่ามีฝีมือ
พอเราเชิญวิทยากรที่ มีประสบการณ์แล้วก็มีความชำนาญเนี่ยครับปรากฏว่าชาวบ้านหรือคนที่เข้าร่วมอบรมกับเราเนี่ยมีความกระตือรือร้นแล้วก็มีความคาดหวังที่จะ ได้ผลผลิต สามารถสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้แล้วก็ทำให้เขาเนี่ยสามารถอยู่กับป่าได้อย่างสมดุลและยั่งยืนเพราะว่าในแถบนี้นะครับอาจารย์ มันเป็นแหล่ง ธรรมชาติที่สมบูรณ์นะครับอยู่ภายใต้ขุนเขาอะไรนะขุนสถาน
อุทยานแห่งชาติ
อุทยานแห่งชาติขุนสถานนะครับแล้วก็มีทุนในเรื่องของทรัพยากรที่เหมาะสมนะครับในการเลี้ยงผึ้งโพรงป่าทีนี้ถ้าอาจารย์โชติกากับผมเองเนี่ยเราก็คาดหวังแล้วก็เราตั้งใจไว้ว่าอย่างน้อยๆเนี่ยเราจะทำที่นี่อย่างน้อยสัก3 ปี 5 ปีนะครับอาจารย์เนาะเพื่อที่จะได้ไปสู่เป้าหมาย
ค่ะ เรามาเพื่อส่งเสริมให้เขามีอาชีพส่งเสริมให้เขามีรายได้นะคะและที่สิ่งที่ตามมาจากการมีอาชีพมีรายได้เนี่ยก็คือการที่คนในชุมชนเนี่ยได้ดูแลสิ่งแวดล้อมดูแล่ป่าของเขา
ครับ ใช ครับ
ดูแลแหล่งน้ำของเขาเพราะว่าผึ้งโพรงป่าเนี่ยก็อย่างที่อาจารย์สยามบอกผึ้งโพรงป่าเนี่ยจะมาอยู่ในพื้นที่ได้เนี่ยจะมาสร้างรายได้กับคนชุมชนเนี่ยป่าเขาต้องสมบูรณ์แล้วก็น้ำเขาต้องสมบูรณ์อย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าเราไม่ได้ทำงานแล้วได้ผลลัพธ์เด้งเดียวเนาะเราได้2 เด้ง3เด้งนะครับ1สร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้เนาะ2
ใช่ค่ะ
ก่อเกิด ระบบ นิเวศที่สมบูรณ์ สิ่งแวดล้อมที่สมบูรณ์นะครับ ช่วยชุมชนช่วยสังคมช่วยจังหวัดช่วยประเทศชาติด้วยนะครับอาจารย์ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้มีแค่นี้นะคะ ที่ตามมาจากการดำเนินงานของโครงการเนี่ยนอกจากเราช่วยให้ป่าชุมชนเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์แล้วให้แหล่งน้ำมีความสมบูรณ์แล้ว ถ้าเกิดที่นี่เข้มแข็งแล้วมีชุมชนคนในชุมชนเนี่ยให้ความสนใจ ที่เนี่ยก็จะเป็นแหล่งเรียนรู้
ใช่
แล้วก็จะตามมาในการท่องเที่ยว
ใช่ครับผม
นะคะท่องเที่ยวเป็นเขาเรียกว่าท่องเที่ยวเชิงนิเวศนะคะเชิงเกษตรอย่างเงี้ยค่ะ
เชิงนิเวศเชิงเกษตรนะครับไม่แบบว่าเราก็มองว่าสิ่งต่างๆ เหล่านี้ที่เราทำนะครับ2 ปี ปีนี้เป็นปีที่2นะครับมันจะสามารถสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน แล้วก็ทำให้ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของพื้นที่จังหวัดน่านเป็นจุดเริ่มต้นเล็ก ๆ ที่นี่อาจจะขยายผลไปในพื้นที่อื่นๆใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ค่ะ
โอเคเนาะยังไงก็ฝากติดตามนะครับ ยังไงเราจะพยายามทำที่นี่ให้ดีที่สุดนะครับ เพื่อ คุณภาพชีวิตของคนในชุมชน เพื่อทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่สมบูรณ์ของประเทศชาติบ้านเมืองของเราต่อไปนะครับ ผมกับอาจารย์โชติกาพบกันในเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวไปติดตามวิดีทัศน์อื่น ๆ ต่อไปครับ ขอบคุณและสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
อยากฝากข้อคิดถึงคนที่ว่าคิดจะเลี้ยงผึ้ง มันคืองานทุกอย่างถ้ามีความตั้งใจเฮาฮัก แล้วเฮาพอหันถึงว่า อย่างน้อยการเลี้ยงผึ้งนี่มันช่วยให้ สภาพแวดล้อมดีขึ้น เพื่อลูกหลานเฮาในอนาคต แล้วก็เป็นการอนุรักษ์ พันธุ์ผึ้งไว้ตัว เพราะว่า น้ำผึ้งเนี่ยคือเฮาเคยไป สมัยก่อนเฮาซื้อเนี่ยคือ ส่วนมากเขาจะได้ของปลอมเนาะ แต่ถ้าเฮามาเลี้ยงเอง เฮามาดูแลเองเนี่ยเฮาจะรู้คุณค่าแล้วก็เฮาจะรู้ว่าน้ำผึ้งแต้มันเป็นจะได
เจ้าสาเหตุที่เข้ามาในกลุ่มเลี้ยงผึ้งเนี่ยเจ้าแต่ก่อนทำงานโรงงาน แล้วพอดีเอาฮับน้ำผึ้งไปขายแล้วมีความสนใจ เพราะว่าน้ำผึ้งขายดี พอดีเข้ามาอยู่บ้านก็เลยศึกษา ดู Google ไปศึกษาจากคนที่เคยเลี้ยง แล้วก็มีความสนใจเนาะ ก็เลย ออกจากงานมาก็เลยมาจุดนี้ มาศึกษาหาความรู้ด้านนี้ แล้วก็ทดลองเลี้ยงผิดเลี้ยงถูกมาเจ้า ก็ลองทดลองเลี้ยงมาตั้งแต่ปี56ก็จนมีผอ.โรงเรียนนาไข่ มีการอบรมการเลี้ยงผึ้ง ปี64ก็เลยสนใจเข้ามาศึกษา พอดีปี65นี่มีการอบรมแห่งก็เลยเข้ามาสนใจตรงนี้เจ้ามาอบรมเพราะหันประโยชน์จากการเลี้ยงผึ้งเราบ่ต้องลงทุนอย่างหลาย แล้วเราอนุรักษ์ธรรมชาติตัวเองเจ้า
ขอขอบคุณทางมหาวิทยาลัยชุมชนด้วยครับผม เป็นตัวสนับสนุน ท่านสนับสนุนมา เป็นตัวตั้งตัวตีอีกทีหนึ่งนะครับและผมก็เป็นในส่วนของราชการท้องถิ่น ผมก็จะสนับสนุนเพื่อเอา งบประมาณมาสนับสนุน เพื่อจะตั้งวิสาหกิจชุมชนของเราให้ เป็นวิสาหกิจที่ชุมชนที่เข้มแข็ง และก็สร้างมูลค่าให้กับผึ้งตรงนี้นะครับบนที่เราปกติเราขายกันที่ส่วนตัวของใครของมันนะครับ ขายอยู่ที่ 250 หรือว่า 200 ก็มี 150 ก็มี แล้วก็โอกาสดีที่เราจะมาร่วมกันรวมกลุ่มเป็นวิสาหกิจชุมชน เพื่อสร้างรายได้ และก็เพิ่มมูลค่าของจากขวด 150 200 250 ไม่แน่เราจะอาจจะขวดละ 300 400 นะครับ เพื่อจะ สร้างมาตรฐานความเข้มแข็งให้กับชุมชน และก็กลุ่มของ ตำบลบัวใหญ่ของเรานะครับผม และโอกาสสุดท้ายนี้ผมก็ขอขอบคุณทางท่านผอ.ทิติเชียงดิน และก็ทางมหาวิทยาลัยชุมชนน่านที่สนับสนุนและก็นำโครงการมาให้กับกลุ่มตำบลบัวใหญ่ของเรานะครับผม
ครับสำหรับการเลี้ยงผึ้งของโรงเรียนนะครับจากแนวคิดที่เราจะนำผึ้งลงสู่พื้นที่อยากจะสร้างเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับ น้องๆนักเรียนได้ศึกษาเรียนรู้นะครับว่า วงจรชีวิตของผึ้งเป็นยังไง นะครับแล้วก็ สามารถที่จะมานำมาสร้างเป็น อาชีพสร้างรายได้ได้ยังไง ตลอดทั้งเรื่องของการ ช่วยการรณรงค์เรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับ เพื่อที่จะ ลดการใช้สารเคมีอะไรต่างๆนะโดยเฉพาะโรงเรียนก็ทำเกี่ยวกับเกษตรอินทรีย์นะครับปลูกผักอินทรีย์ ไร้สารพิษ ผึ้งก็น่าจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่จะ เป็นดัชนีชี้วัดนะครับเรื่องของความปลอดภัยในโรงเรียน ตอนนี้ของเรารวมกลุ่มกันนะครับทั้งตำบล บัวใหญ่ แล้วก็อีก ในส่วนหนึ่งคือตำบลสันทะที่เข้ามาร่วมกิจกรรมตรงนี้สมาชิก ตั้งแต่เริ่มต้นตรงนี้นะครับประมาณ30กว่าคน ทุกคนก็มีความตั้งใจที่จะร่วม ในการทำกิจกรรมตรงนี้แล้วก็มีความตั้งใจที่จะเก็บเกี่ยวเอาความรู้แล้วก็ขยายผลเพื่อที่จะ เป็นอาชีพเสริมในปัจจุบัน แล้วก็ได้พูดคุยกันนะครับในส่วนของกลุ่ม ตอนนี้เราตั้งคณะกรรมการตั้งทีมงานต่างๆเพื่อที่จะให้เป็นกลุ่มก้อน แล้วก็สามารถที่จะไปขอจดเป็นวิสาหกิจชุมชน ซึ่งก็เป็นอีกเป้าหมายหนึ่ง ในส่วนของ กลุ่มของเรานะครับที่จะ ร่วมกันขับเคลื่อนนะครับให้เป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชน เพื่อผลิต น้ำผึ้งผลิตสร้างผลิตภัณฑ์ต่างๆให้เป็นผลิตภัณฑ์ของชุมชน ซึ่งก็ ทุกคนก็ถือว่าทุกคนมีส่วนร่วมในการที่จะช่วยกัน ดูแลสิ่งแวดล้อมของชุมชน ดูแลสิ่งแวดล้อมของจังหวัดน่านของเรานะครับ
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับวันนี้นะครับในส่วนของ วิทยาลัยชุมชนน่านเรานะครับได้ดำเนินโครงการส่งเสริมการสร้างนวัตกรรมการเลี้ยงผึ้งโพรงป่านะครับเข้าสู่ ช่วงสุดท้ายแล้วนะครับเรามาติดตามการดำเนินงานของเกษตรกรที่เข้าร่วมกิจกรรมกับเรานะครับวันนี้ขออนุญาตแนะนำก่อนนะครับท่านแรกครับพ่อสวัสดิ์
ครับพ่อสวัสดิ์ใจครับ
พ่อสวัสดิ์อุจใจเป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจนะครับ
ครับผึ้งป่า
ผึ้งป่าของเรานะครับท่านที่สองนะครับท่านรองปลัดครับจ่าสิบเอกธงชัยนะครับ
ตำบลสันทะ สวัสดีครับ
นามสกุลอะไรนะครับ
ใจดอนมูลครับ
ใจดอนมูลนะครับท่านเป็นรองปลัด
อบต.สันทะ
อยู่ที่ อบต.สันทะนะครับท่านเป็นตัวขับเคลื่อนหลักเลยนะครับในเรื่องของการส่งเสริมการเลี้ยงผึ้งโพรงป่าซึ่งเป็นพันธมิตรที่เหนียวแน่นของเรานะครับแล้วก็มีน้องนักวิชาการเกษตรของอบต.สันทะชื่ออะไรนะครับผม
ชื่อธนพัฒน์แสนคำนะครับผม
ครับผม
ครับ
วันนี้เราจะไปที่ไหนบ้างครับท่านรองครับ
ก็จะไปดูของสมาชิกกลุ่มของกลุ่มผึ้งป่าของตำบลสันทะนะครับ ว่ามีการขับเคลื่อนไปยังไงบ้าง หลังจากที่เราได้รับความรู้นะครับ ได้รับการสนับสนุนจากวิทยาลัยชุมชนน่านในการถ่ายทอดความรู้แล้วนะครับ
ครับ ครับ
เราก็ได้ภาคปฏิบัติก็ไปดูภาคปฏิบัติกันครับวันนี้ครับ
ครับวันนี้เป็นแปลงของพ่อสวัสดิ์ใช่ไหมครับ
ครับแปลงแรกของท่านประธานก่อนครับ
ครับผมงั้นเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมในพื้นที่แปลงเลยนะครับ
ครับได้ครับไปกันเลยครับ
ครับผม
อันนี้เลี้ยงผึ้งในสวนกาแฟ
ของลุงประนม สุดยอดครับ
ตั้งไว้เนาะแล้วก็ดูแลทำความสะอาดไม่ให้ศัตรูมารบกวน
ครับ
ผึ้งจะเข้ามาอยู่ ปกติผึ้งจะเข้าตั้งแต่เดือนพฤศจิกาธันวา
ครับผม
พอเข้ามาอยู่ปุ๊บแล้วก็ มันมาดูไม่ให้มดแดงมดอะไรมารบกวนมัน
ครับ
พอถึงฤดูเดือนห้า เดือนห้าก็เดือนเมษาพฤษภานี่แหละ แล้วก็เก็บ ผึ้งชอบตอมครับ
อืม อ๋อแหล่งอาหารของผึ้งอันนี้หญ้าอะไรนะพ่อ
มันต้น
นี่เห็นไหมคะเห็นผึ้งไหมคะ
เหมือนแม่ไม้เลย
อืมนี่ มาแล้วผึ้งมาตอมแล้ว
มาตอมแล้วก็
ดูบรรยากาศสวนนะคะ สวนยางพาราที่ใช้พื้นที่นะคะในการเลี้ยงผึ้งโพรงนะคะ อากาศเย็นๆ พื้นที่สีเขียว เป็นภูเขานะคะ ปลูกกาแฟ ปลูกยางพารา ข้างล่างก็จะเป็น
เป็นพงดิน
โพรงดินนะคะ อาจารย์ต่อยกำลังพาชม โพรงดินของรังผึ้งโพรงนะคะ
ครับท่านผู้ชมครับ นี่เป็นรังแรกนะครับ เป็นโพรงแรกที่เราพาท่านผู้ชมมาดูนะครับ เป็นผลจากการที่เราได้ดำเนินโครงการส่งเสริมการสร้างนวัตกรรมการเลี้ยงผึ้งโพรงป่านะครับ หลังจากที่เราอบรมได้ความรู้มาแล้วพ่อสวัสดิ์เองนะครับ ท่านเพิ่งเข้าร่วมโครงการแล้วก็เป็นปีนี้เป็นปีแรกนะครับ ที่พ่อได้ นำความรู้ที่ได้นะครับ มาใช้ในพื้นที่สวนของพ่อนะครับ เป็นไงบ้างครับพ่อได้รับความรู้มาแล้วเอามาใช้ยังไงบ้าง
ก็ไปเห็นที่เขามีประสบการณ์นะครับประสบการณ์มาผมก็นำมาทำก็30 กว่าลังก็เข้าไป17 ลัง
17 รังจาก 30 รังนะครับ
ครับเข้าไป 17 ลัง
ท่าน รองครับ พื้นที่แบบนี้ลักษณะแบบนี้ มันมีจุดเด่นยังไงครับ
ก็ ซึ่งจุดเด่นของพื้นที่ตรงนี้ก็คือในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ของอาหาร นะครับ คือตามทฤษฎีเลยครับนี่ตามหลักปฏิบัติเลยคือใกล้แหล่งน้ำใกล้แหล่งอาหาร
ครับ
แล้วก็มีความร่มรื่นร่มเย็น นะครับ ไม่ถูกแสงแดดนะครับ แล้วก็มีดอกไม้ป่าเยอะนะครับ ก็ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณติดลำห้วยเนาะแล้วก็มีสระน้ำข้างๆอีกนะครับ
ครับ
ก็ซึ่งสามารถที่จะหาอาหารแล้วก็สร้างรังได้ขยายรังได้รวดเร็วครับ
อย่างรังเนี่ย เข้ามานานหรือยังครับพ่อประมาณกี่เดือน
ประมาณครึ่งเดือน
ครึ่งเดือนคือ15 วันนะครับ เข้ามาแล้ว15 วันนะครับ แต่อย่าง15 วันนี้เรายังไม่สามารถที่จะเปิดดูได้หรือยังไงครับเปิดดูได้ไหม
ครับ ครับ ยังไม่ได้ดู
ยังไม่ได้ดู นะครับ อันนี้เป็นรังแรกนะครับ จากทั้งหมด17รังครับ หลังจากที่พ่อได้เข้าร่วมโครงการกับเรานะครับ
นั้นก็มีนะครับ
ไปใกล้ๆเลยเนาะพ่อเนาะ
ใกล้ๆลองซูมดูครับ
แล้วเปิดต้องเปิดข้างหลังเปิดด้านหลัง นะครับ
โอ้ยสวยงามพ่อ
ยังไม่เยอะครับยังไม่เยอะ
โอ้ยเยอะแล้ว
ยังไม่เยอะ ยังไม่เยอะครับยังไม่เยอะ
ยังไม่เยอะเนี่ยเอาพ่อปิดเถอะ
ครับไม่
โอ
อัน้นี้ 15 วันเหมือนกัน
ย อันนี้ใช้รังเก่านะคะ
อันนี้ก่อนครับประมาณ20 วัน
20 วัน
ครับประมาณ20 วัน ก็เพื่อประหยัดต้นทุนการผลิต นะครับ ตอนนี้ก็ไปหาซื้อรังเก่าของผึ้งเลี้ยงมานะครับแล้วก็มาทำความสะอาดตกแต่ง
แต่